ส่วนกระจกนะครับ อันนี้ยังมีโลโก้ของ Toyota เป็นกระจกแท้ที่มาจาก Toyota เลยนะครับ ยังไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการแตะนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ กับผมเซลละ วันนี้เรามารีวิวตัว Toyota CHR รุ่น Mid หนึ่งจุดแปด จุดเด่นของรถ CHR นะครับ เป็นเครื่องไฮบริดโลโก้ Toyota นะครับ อันนี้เป็นโลโก้ของไฮบริดสัญลักษณ์คือสีฟ้า จุดเด่นของ Toyota CHR ไฟเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี มี Light Guiding นะครับผม จุดเด่นของรถคันนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุดด้านหน้า จะมีซ้ายขวาแล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงกระจังหน้า
Okay.
มีไว้ทำไมสำหรับ อย่างในกรณีเราขับรถจี้ตูดอย่างเงี้ยมันจะแสดงเตือนที่หน้าจอเลยว่าให้เราแตะเบรก ถ้าเกิดเรามีการขับใกล้รถข้างหน้ามากเกินไป มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ รุ่นนี้พร้อม ชุดสปอยเลอร์ข้างหน้ารอบคัน ส่วนล้อเป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับผมล้อเป็นล้อแม็กอัลลอยที่มากับศูนย์ Toyota เลยนะครับ
Okay.
ส่วนกระจกไฟจะมีโครเมียม อันนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับ แค่กดรีโมทกระจกไฟฟ้าก็จะเปิดครับผม มีไฟเลี้ยวด้านหน้าสำหรับมือจับเป็นชุดสีเดียวกับตัวรถนะครับ ส่วนกระจกนะครับ อันนี้ยังมีโลโก้ของ Toyota เป็นกระจกแท้ที่มาจาก Toyota เลยนะครับ ยังไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการแตะนะครับ ส่วนประตูหลังออกแบบแบบมินิคูเป้นะครับ ทาง Toyota ได้เคลมมาสำหรับประตูนี้เปิดด้านนี้นะครับผม นะครับ เมื่อกี้เราชมด้านหน้าด้านข้างแล้ว คราวนี้เรามาชมด้านหลังมากนะครับสำหรับไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายแบบมุมแมลงนะครับ เป็น แอล อี ดี เหมือนกันเหมือนกับด้านหน้านะครับ ไฟเบรกดวงที่สามก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับ มาพร้อม shark fin ส่วนชุดแต่งด้านหลังนี่ก็จะเป็นชุดแต่งที่มากับตัวรถนะครับ เจ้าของเดิมเขาใส่มาให้นะครับ แล้วคราวนี้เรามาดูภายใน ภายในนี้ค่อนข้างกว้างอยู่ใส่ น่าจะใส่ถุงก๊อฟได้ประมาณสามถุงได้ครับ ส่วนตัวนี้ทุกคนสงสัยว่ามีล้อยางอะไรหรือเปล่า ตัวนี้จะไม่มีนะครับ จะเป็นชุดปะยางฉุกเฉินที่แถมมาให้ครับ
Okay.
ส่วนด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ สี่ จุดเหมือนกันนะครับ เหมือนกับด้านหน้าเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าครับครับ เมื่อกี้เราไปชมด้านหน้าด้านข้าง ด้านหลังกันมาแล้ว คราวนี้เรามาชมด้านในกันบ้าง ด้านในมีอะไรบ้างก็จะมีพวงมาลัย multifunction นะครับ ฝั่งซ้ายก็จะมีควบคุมรับโทรศัพท์เพิ่มเสียงจากจอ ฝั่งขวาก็จะมีระบบรับโทรศัพท์ทิปในการเชื่อมต่อกับจอ มีระบบ cruise control ส่วนประตูจะมีฝาผนังสองสีสีดำกับสีน้ำตาลนะครับ ระบบ central lock ซ้ายขวามีหมดกระจก
Okay.
ระบบหน้าจอ touch screen แอร์ auto นะครับ แล้วก็จะมีระบบ อี บี บี เอ อันนี้เรามีหมดสำหรับ Toyota CHR คันนี้ ส่วนระบบเบรกมือ เบรกมือไฟฟ้าครับผม Eco Car เราก็มีนะครับสำหรับรถคันนี้อ่าส่วนใหญ่ลูกค้าถามว่าระบบ Airbag มีกี่จุด มีทั้งหมด สี่ จุดนะครับ มีด้านนี้ซ้ายขวา คนขับ ผู้นั่งตรงหัวเข่าแล้วก็ด้านข้างมี เจ็ด จุด ส่วนด้านหลังก็ค่อนข้างจะกว้างอยู่นะครับสำหรับคนที่เข่ายาวตัวสูงสามารถนั่งได้
Okay.
ข้างหลังจะออกแบบมาแบบมินิคูเป้จะออกแบบมาเหมือนอ่านั่งอยู่ในหลุมหน่อย ชมภายนอกภายในเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปชมค่าตัวรถคันนี้กันดีกว่า ว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ส่วนรถมีอะไรบ้าง โอเค เดี๋ยวติดตามต่อไปเลยครับผม โอเคครับสำหรับการรีวิววันนี้ด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวา เรารีวิวให้สำหรับคนรัก Toyota CHR หมดแล้วสำหรับราคารถคันนี้มือหนึ่งอยู่ที่หนึ่งล้านหกหมื่นแต่ราคาเต็นท์เราอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับสำหรับใครที่สนใจ Toyota CHR คลิปนี้นะครับเอาส่วนลดไปเลยนะครับ สามหมื่น บาท ราคาก็จะเหลือแค่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน ใครที่สนใจสามารถทักเข้ามาที่เพจของเราได้กอริลล่าคาร์หรือโทร
Okay.
ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 หรือเบอร์ผมเองนะครับเซลละ ศูนย์ เก้า สี่ หก หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง แปด ห้า ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมฝากติดตามเพจของเราด้วยนะครับครับ สวัสดีครับ